สองจุ่มครับผม
โอ้ย เปื่อยดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็ครึ้มฝนเลยเนาะ
ครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดโพนเนาะ
จ้ะ สองดอก สองจุ่มเนาะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้มาแต่เช้าแน่จ้า เพราะว่าฝนตกบ่ได้กรีดยางเนาะ
แม่นครับผม
มาในป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าจ้า ป่าหลังบ้านหนองเม็ก หมู่ 4 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ทางเฮาก็ได้เดินทางสองคนคือเก่าจ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางกับบ่าวเอ็มเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานเห็ดหยังแน่เนาะ
แม่นครับผม
ช่วงนี้ก็เห็ดเริ่มงดเริ่มวายแล้วจ้า ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้า
ดอกแรกแหกหมานครับผม
เห็ดเผิ้งเขาไข่เนาะ
แม่นครับผม เห็ดกอครับผม เห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ ได้บ่ บานเบิดเนาะ
ครับ
เอาจุ่ม
ได้บ่
ได้อยู่
หลังแหล่ครับผม ยังมีให้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ บานแล้ว แต่ว่ายังแข็งอยู่
อีกสองบานครับผม เห็ดหลังแหล่ครับผม
ห่างๆ เด้อจ้ะ แต่ว่ามีได้เก็บอยู่เนาะ
ครับ นี่
ได้บ่ ฝนตกใส่เบิดคืน ยังได้อยู่
นี่
นี่ดอกนี้ ดอกนี้ก่อน ผึ้งแดงหลังแตกจ้ะ
หลังแหล่ครับผม
รอบเก็บเล็มเนาะ
ครับ
หม่องละดอกจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ
ลุ้นนำกันครับผม
รอบเก็บตกจ้า เริ่มยุบแหละ สองดอกจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะ เห็ดปวกหยังเนาะนี่เนาะ ปวกจิกอยู่บ่ บ่คือเนาะ
ปลาน้องยุ่งครับผม
พี่ตรงเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ดอกนั้นได้บ่
รอบเก็บตกเนาะ
จ้ะ
ได้บ่
ได้ แข็งอยู่
มีสองดอก อีกดอกหนึ่ง
พี่ ขางขอน ขางขอน ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับผม
เก็บตก ดอกน้อย
อีกดอกหนึ่งครับผม สองดอกครับผม ดอกบานครับผม เป็นตาได้บ่
ได้อยู่ แต่ว่าฝนเพิ่นตกใส่
สี่บานครับผม
แต่ดอก ขาบ่ขึ้น เห็นบ่
เปียกฝนเนาะ
จ้ะ สองดอก ได้บ่ โอ้ บ่ได้ หลัง
เห็ดโพนเนาะ
จ้ะ สองดอก สองจุ่มเนาะ
ครับ เห็ดหลังแหล่
โอ้ ดอกนี้แม่นจุ่มมันบ่ บ่แม่น จุ่มหนึ่งจ้ะ บานเบิดเนาะ
ครับ
ต่อเลยบ่
ต่อเลย เดี๋ยวไว้ทางหลัง
จ้ะ
พี่
อันนี้ก่อนบ่
ได้ปะ
ได้อยู่ เปื่อย ได้อยู่ มันหกโล
นี่เด้
นี่ให้มัน อันนั้นก็ได้ เจ็บพวกหนึ่งที่ละทาง
จูมมันตัวนี้ จูมหน่อยมันเนาะ
จ้ะ
มันมีเก็บอยู่ สองจูมกับบานหนึ่ง บานแล้วเนาะ
จ้ะ ยังงามอยู่ ยังแข็งดีอยู่ เพิ่นบ่เฒ่าง่ายเด้ เห็ดหลังแหล่ ป๊าด คือบานคักแท้ แต่ว่ายังงามอยู่เนาะ
ครับ
แข็ง ยังแข็งดีอยู่จ้ะ
มันแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ กำลังดูใบตองขึ้น เดี๋ยวก็เปื่อยแล้ว
เปื่อยเนาะ
เปื่อยแล้ว ฝนตกใส่
สองดอกครับผม
ยังงามอยู่ ได้อยู่ ยังแข็งอยู่ ได้ดอกนึง
ข้างหลัง
ใส่ โอ้โห ได้ดอกนึง สอง
จูมหนึ่ง
โอ้ ดอกยังงามอยู่เนาะ
ครับ บานแล้วครับผม
โอ้ย อยู่ในกอหวายอย่างดี บานคือบ่เห็น ดอกเห็ดเอิดเนาะ
แม่นครับผม
เอาไว้ก่อน
สามบานครับผม
โอ้ ยังงามอยู่เนาะ
ครับ
เป็นตาได้อยู่บ่
สามบานนี่แหละครับผม
ตัวนี้ได้อยู่ สองดอกนี่บ่เป็นตาหลอด แหม หลอดอยู่ดอกนี้ ดีอยู่ ท้องยังขาว ผ่าน มาทุกมื้อก็ได้บานอยู่เนาะ
แม่น หอยกินเนาะ
จ้ะ
ได้บ่ตัวนี้
ได้ ได้ แข็งดี นั่นแหละ โอ้ เห็ดแดง รอบมื้อนี้เก็บตกกะสิหลาย ส่วนมากกะสิบานเนาะ
ครับ ดอกสิบ่งามปานใดเนาะ
จ้ะ เอาจุ่มนี่ก่อน ก็ยังมีจุ่มอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวปกไว้เนาะ ดอกงามดีจ้ะ จุ่มบ่ เอ้า จุ่ม ข้อยเห็นแต่บานเด้ มันมีจุ่มหน่อยนี่
สองจุ่มครับผม
ต่อดอกบานนี่ บานหนึ่ง บานหนึ่ง เอ้า คันว่าเบิดยังมีจูมหนึ่งเนาะบ่าว
ครับ
มีจูมมีบานอยู่ เอ้า เป็นไงเสีย นะ บานตัวนี้บานแข็ง
เห็ดแดงเนาะ
จ้ะ เห็ดแดงนาจ้ะ
ดอกงามๆ เลยครับผม
สองบานจ้ะ งามเนาะ
ครับ
โอ้ย เปื่อยดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นฝนเลยเนาะ
ครับ
อุ้มหน่อยเล่นนะ
หมู่หนึ่งครับผม
ห้าบาน กับจูมหนึ่งเนาะ
ครับ
ยังแข็งดีอยู่จ้ะ จูมงามๆ จ้ะ
เห็ดแดงเนาะ
จ้ะ เห็ดกบ โอ้ย ขาก็ยาวแท้ ขายาวเนาะ
ครับ
ปาด
สองจุ่มครับผม ปาด
เห็ดไข่โพนจ้ะ จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆ เนาะ
ครับ
ก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดอึดจ้ะ เห็ดเริ่มงดเริ่มวายจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดหน้าแหล่คือเก่าจ้ะ เห็ดไข่โพน เห็ดละโงกสองดอก เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ มื้อนี้ก็เห็ดเริ่มงดเริ่มวายเลยจ้ะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้า ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า